ยังไม่ต้องกดแตรในเลิศ
ครับ
ลงไปดูซิว่าประตูล็อกหรือเปล่า
ครับผม
ขับช้าๆในเลิศ
ครับ
พี่โชดสู้
ลุงชอบสู้ตาย
ยอดไปลายสู้ตายสู้สู้
นี่
เลิกเล่นได้แล้วค่ะ พี่โชดไปล้างเนื้อล้างตัวเถอะค่ะเลอะเทอะหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่กลับบ้านเลยนะ พอดีพี่เนี่ยต้องไปทำธุระคุณลิต้า
ได้ค่ะ
ไป กันนะคะ
เพิ่งเคยเห็นพี่โชดเป็นเด็กก็วันนี้แหละค่ะ
ความรักไม่ได้ทำให้คนตาบอดอย่างเดียว
แต่ทำให้คนดีๆติงตองก็ได้
ติ๊งตอง ไม่ได้ยินคำนี้มานานแล้วนะเนี่ย เกิดผิดยุคหรือเปล่าแพร
ไม่ใช่คำโบราณซะหน่อย เพลงลูกทุ่งสมัยนี้ก็ใช้กัน พี่พีมนั่นแหละจะตามไม่ทันโลกแล้ว เห็นลูกโตในอเมริกาแบบเนี้ย ลูกชอบเคป๊อปนะจะบอกให้
เอ้า นี่ใคร พีมอดิรุธเต้นมาแล้วทุกแนวซุปตาคนดัง J-pop K-pop เดี๋ยวพ่อพีมจะเต้นเคป๊อปให้ดูนะ นี่ มันเต้นยังไง
ต้องเต้นแบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาเต้นอย่างนี้เหรอ ขออีกที ขออีกที
1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้
ออกแล้ว
เขา
พักเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะมาหาใครเหรอคะ
มาหาหนูนั่นแหละ หนูแตงหวาน
มันก็สมควรแล้วที่เธอจะจากฉันไป มัน